โอเคแนวที่4นะครับก็จะเป็นสุดท้ายของ ก็ไม่ใช่สุดท้ายนะครับเกือบสุดท้ายของการคำนวณสมดุลก็คือการคำนวณสมดุลที่มีการถูกรบกวนนะครับก็คือเราคำนวณเสร็จแล้วได้ความเข้มข้นที่สมดุลหนึ่งแล้วเรามีการรบกวนมันนะไม่ว่าจะเป็นรบกวนด้วยความข้นความดันหรืออุณหภูมิอย่างเงี้ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สมดุลใหม่นะครับ ใน part ของการคำนวณก็หยิบตรงนี้มาเล่นนะครับแต่ที่เราเล่นกันในตอนนี้ก็คือจะมีแค่การรบกวนด้วยความเข้มข้นก็คือเนี่ยมันเข้าสู่สมดุลของมันเสร็จแล้วนะครับแล้วเรารบกวนมันในการเติมอะไรลงไปเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับสิ่งสำคัญที่อยากให้เรา keep in mind ไว้ก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนก็คือค่า K ถูกไหม K ของสมดุล ตอนแรกก่อนถูกรบกวนกับหลังถูกรบกวนจะไม่เปลี่ยนถ้าเกิดการรบกวนนั้นเนี่ยไม่ใช่การรบกวนด้วยอุณหภูมินะครับเรามาดูกัน ปฏิกิริยานี้นะครับ มีแก๊สอันนี้ตามลำดับ โดยความเข้มข้นไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อตั้งทิ้งไว้ก็คือบอกเป็นในๆบอกเป็นในๆว่า อันเนี้ยคือความเข้มข้นที่สมดุลแล้วถูกไหม เพราะว่าที่สมดุลความข้นต้องคงที่ก็คือไม่เปลี่ยนแล้วมีคน46คนกับ50คน เท่านี้ถูกไหมครับในความข้น นี้คือ ที่สมดุลแล้ว นะเพราะฉะนั้นพี่บอก A บวก B ได้ C บวก D นะครับที่สมดุลเดิมนะสมดุลเดิมมี A 2 B 2 C 1 และ D 2 โมลนะในนี้ตามไปในหน่วยโมล สมดุลเดิมเป็นอย่างนี้นะครับเราไปรบกวนมันครับอันนี้คือสีชมพูนี่คือสมดุลเดิมคราวนี้เราไปรบกวนมัน รบกวนโดยการเติม A ลงไปจำนวนหนึ่ง พี่ขีดเส้นใต้ครับ ตรงนี้คือจบแล้วเราสมดุลเดิมหน้าตาแบบนี้แหละมันดันถูกรบกวนโดยการเติม A เข้าไปจำนวนหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นเวลาทำโจทย์แนวนี้ก็จะทำแบบนี้ครับก็จะกลายเป็นเริ่มต้นใหม่ นะเปลี่ยนแปลงใหม่ แล้วก็สมดุลใหม่นะครับ <laughs> เวลาทำโจทย์จริงอาจจะไม่ต้องเขียนยาวขนาดนี้นะครับเริ่มต้นใหม่ก็คือจากเดิม A เป็น2ใช่ไหมนะครับเราดันไปเติมอะไรเข้าไปสัก x ส่วน B C และ D ยังเท่าเดิมคือ2 1 2มันก็กลายเป็นเปลี่ยนขอโทษทีครับเริ่มต้นใหม่นะเข้าใจปะนะครับ คราวนี้ พบว่าเมื่อตั้งทิ้งไว้จนความข้นคงที่อีกรอบหนึ่งก็คือที่สมดุลใหม่เนี่ย B เหลืออยู่เพียง 1.5 โมล นะ B เหลือ 1.5 โมลเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป 0.5 นะครับนะเพราะฉะนั้น B ตัวเดียวเปลี่ยนแปลง 0.5 เรารู้ที่เหลือได้เลยถูกไหมเรารู้ที่เหลือได้เลยแล้วข้อนี้สมมติก็ต้องสมมติว่าดุลแล้วนะครับมันก็จะ 0.5 0.5 0.5 ด้วยถูกไหมนะครับ ทางซ้ายตรงนี้ก็จะกลายเป็น2บวก x ลบ 0.5 ทางขวาก็จะกลายเป็น1บวก 0.5 2บวก 0.5 ทันไหมนะครับคือลบกับบวกข้อนี้มายังไงนะครับลบกับบวกมาจากไหนคือพี่รู้ว่าเราเติม A ลงไปสมดุลเลื่อนไปทางไหนครับถ้าพี่เติม A ไปในระบบนี้ สมดุลเลื่อนไปทางขวาถูกไหมแปลว่า A กับ B เนี่ยรีบลดลงเลยเพื่อทำปฏิกิริยาไปเกิด C กับ D ถูกป่ะเพราะเราเติม A เข้าไปไงมันเลยชดเชยโดยการเลื่อนไปทางขวานะครับเพราะฉะนั้น ฝั่งซ้ายมันเลยลดลงฝั่งขวามันเลยเพิ่มขึ้น จากเดิม2บวก x เปลี่ยนไป 0.5 เหลือ2บวก x ลบ 0.5 b 2 0.5 1.5 อย่างนี้ไงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นจบแล้วนะครับ2บวก x ลบ 1.5 ตรงนี้พี่ขอคิดเลขเลยนะตรงนี้มันจะได้เป็น 1.5 บวก x ใช่ไหมเสร็จแล้วทำยังไง เราจะหา ว่า A เติมไปกี่โมลก็คือหา x ถูกปะนะครับสมการที่จะเข้ามาที่พี่บอกให้ keep in mind ตะกี้คือ k มันต้องเท่าถูกไหม k ที่สมดุลเดิม เปลี่ยนสี k ที่สมดุลเดิมที่สมดุลเดิมต้องเท่ากับ k ที่สมดุลใหม่ถูกปะ ยอมรับไหมยอมรับเพราะเราไม่ได้เปลี่ยน t ถูกป่ะเพราะที่สมดุลเดิม k เป็นเท่าไหร่1คูณ2ส่วน2คูณ2ต้องเท่ากับ k ที่สมดุลใหม่ก็คือ1บวก 0.5 บวกเลยได้ไหม1บวก 0.5 เป็น 1.5 2บวก 0.5 เป็น 2.5 หาร 1.5 บวก x คูณ 1.5 นะครับ แล้วแก้สมการหาค่า x ออกมาก็จะเป็นคำตอบเลยเพราะว่าเราหาในหน่วยโมลที่เราเติมตารางทั้งหมดเนี้ยเราเติมในหน่วยโมลอยู่แล้วแต่แรกถูกไหมนี่ไงโมลแต่แรกแล้วเขาถามว่าเติมลงไปกี่โมลก็คือ ถาม x ได้เลยนะครับ ก็ตอบ get เนอะเพราะแนวของการรบกวนเนี่ยก็คือมันจะมีสมดุลเดิมที่ เขาอาจจะบอกมาให้หรือเขาอาจจะให้คำนวณเองจากข้อข้างบนนั้นหาความข้นที่สมดุลเดิมถูกว่าแล้วก็บอกว่ารบกวนโดยการเติม มันก็จะกลายเป็นเริ่มต้นเป็นไปสมดุลของเซตใหม่แต่สิ่งสำคัญคือไอ้ตรงสมดุลใหม่กับสมดุลเดิมเนี้ยมันต้องจับมา เท่ากันที่ค่า k ถูกปะเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนอุณหภูมิค่า k มันจะเท่าเดิมสมการมันจะสร้างมาจากตรงนี้นะครับว่า k ที่สมดุลเดิมเนี่ยมันเท่ากับ k ที่สมดุลใหม่นะครับ ข้อ15ครับ แก๊สไฮโดรเจนทำยากับไอโอดีนให้แก๊ส HI เป็นผลิตภัณฑ์นะครับคุณแม่สมการนี้เจอบ่อยนะไฮโดรเจนบวกไอโอดีนได้2 HI พี่ดูเลยถ้าเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้วยแก๊สพี่ก็ทำตามโจทย์เลยนะ เริ่มต้นเติมไปในหน่วยโมลแล้วกันจบนะครับไฮโดรเจน6โมลไอโอดีน6โมล พบว่าที่สมดุลนะครับอันนี้เปลี่ยนไป นะอันนี้สมดุลที่สมดุลมีไอโอดีนเหลือ2โมล ถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนไป4รู้ตัวเดียวรู้ทุกตัวถูกไหมไอโอดีนเปลี่ยนไป4ไฮโดรเจนก็ต้องเปลี่ยน4ด้วยเพราะดุล1ต่อ1แล้วสมดุลจะเหลือ2ต่อไปไอโอดีนเปลี่ยนไป4 HI ก็ต้องเปลี่ยนไปแค่เปลี่ยนไปถึง8เพราะมันดุล1ต่อ2ถ้าไอโอดีน1 HI ต้อง2ไอโอดีน4 HI ต้อง8นะครับที่สมดุลจะมี8เนอะ คราวนี้จบกลายเป็นสมดุลเดิมแล้วเขารบกวนโดยการเติม HI ลงไป12โมลเพื่อรบกวนสมดุลเนอะเพราะฉะนั้นพี่ก็บอกว่ามันก็กลายเป็นเริ่มต้นใหม่ที่ไม่พอนะเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนไปใหม่ แล้วก็สมดุลใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ก็คือจะเป็นฟังดูแล้วฟังดูดีเนาะเริ่มต้นใหม่นะครับ8บวก12ครับเป็น20โมลที่เหลือเหมือนเดิมถูกไหมนะครับเพราะเราเติมเข้าไปตรงนี้ ถูกปะอ่ะจบนะครับเปลี่ยนไปเท่าไหร่ไม่รู้ก็เป็น x x x เอ้ย x x 2 x อย่าลืมมันก็ยังต้องคง concept ของสมการอยู่นะไม่ใช่ x x x รัวๆก็1 1 2ก็ต้องเป็น x x 2 x นะครับที่สมดุลใหม่อ่ะคราวนี้ฝั่งซ้ายจะลบหรือจะบวกแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเติม hi ฝั่งนี้สมดุลเลื่อนไปทางนี้ถูกไหมสมดุลเลื่อนไปทางนี้นะเพราะฉะนั้น ฝั่งทางนี้ฝั่งซ้ายมือพี่เนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นกลายเป็น2บวก x 2บวก x ทางขวาก็ต้องเป็น20ลบ 2x ถูกไหมเราจะหาตัวแปร แก้สมการออกมาเราก็สร้างสมการจากอะไรจาก k ที่เท่าไง k เดิมต้องเท่ากับ k ใหม่ไงมุกเดิมถูกป่ะนะครับ k เดิมก็เป็น8ยกกำลัง2ส่วน2คูณ2ตัวนี้พี่ไปเร็วเลยเนาะนะครับส่วน k ใหม่ก็เป็น20ลบ 2x นะครับยกกำลัง2ส่วน2บวก x คูณ2บวก x นะน้องแก้สมการหา x นะครับ ออกมาเอาไปแทนตรงนี้นะครับก็จะได้ปริมาณของ HI ในจำหน่วยโมลแล้วนะครับน้อง ทุกข้อที่พี่ไม่ได้คิดเลขให้ดูเนี่ยให้เราคิดออกมาด้วยนะครับว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ดูว่ามันมีคำตอบตรงไหมนะครับเพราะบางทีเรา รู้วิธีแล้วนะครับแต่เฮ้ยมันพลาดตรงคิดเลขนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเว้นไว้นะครับ ตอบเป็นตัวเลขออกมานะครับ อ่ะข้อนี้เคลียร์นะสองข้อนี้เหมือนเดิมเหมือนกันก็คือมีสมดุลที่เข้าสู่สมดุลเดิมแล้วนะครับแต่ข้อ14เนี่ยบอกมาเลยว่าที่สมดุลเดิมเข้มข้นเท่าไหร่ถูกป่ะ แต่ข้อ15เฮ้ยเราต้องคิดหน่อยนะคิดหน่อยจากไอแนว1ถึงแนว3ไง นะหาความเข้มข้นที่สมดุลเสร็จปุ๊บบอกว่ารบกวนนะครับแล้วก็มุกเดิมคือจัด K มาเท่าคราวนี้วิชาสามัญก็ไม่ค่อยออกจนปีล่าสุดปี66ออกเรื่อง การรบกวนนะครับเมื่อก่อนอันนี้แทบจะถูกตัดออกไปแล้วเพราะว่า มันไม่ค่อยออกข้อสอบนะครับจนปี66เนี่ยออกนะก็ทุกคนก็กระตือรือร้นกลับเข้ามาใหม่นะครับ66ก็คือปีล่าสุดนี้ เมื่อบรรจุแก๊ส A ลองทำดูก่อนเลยนะลองทำดูก่อนว่าเฮ้ยสมมติว่าเราห่างหายจากโจทย์เรื่องนี้ไปนานแล้วเราเพิ่งมาเรียนแล้วเราจะสอบวิชาสามัญข้อนี้เราทำได้อย่างไรนะครับตอบอะไรนะ ข้อ16เมื่อบรรจุแก๊ส A ความดัน1 B ความดัน1นะ เกิดสมการดังนี้นะครับ พี่ก็มาทดตรงนี้แล้วกันนะ A 2บวก B 2ได้ 2AB นะครับแล้วเขาใส่เข้าไปในหน่วยความดัน ทั้งหมดนี้เป็นแก๊สหมดเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่เติมในหน่วยความดันได้เพราะอะไร PV เท่ากับ nRT น้อง volume เดิมไหมเดิมเพราะ A กับ B อ่านโจทย์เขาไม่ได้มีการย้ายภาชนะไม่ได้มีการโยงอะไร volume เท่าเดิม R คงที่อยู่แล้วอุณหภูมิเท่าเดิมถูกไหม เพราะฉะนั้น จำนวนโมลแปรผันตามความดัน ถ้าเราไม่เติมในหน่วยโมล แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นหน่วยความดันได้โอเคไหมนะครับเรื่องแก๊ส ตอนคำนวณแก๊สเจออย่างนี้บ่อยมากในปริมาณสารที่เป็นมีใช้เหลือพี่ก็จะเติมในหน่วยความดันได้เลยถ้าตัวแปรอื่นคงที่อย่างเงี้ยนะครับเพราะปกติเติมในหน่วยโมลใช่ไหมแต่คราวนี้อะไรบ้างที่มาแทนโมลได้ก็ดูจากสมการ PV nRT เนาะ เอาเป็นว่าแทนเป็นความดันได้พี่ก็เริ่มต้น นะครับเปลี่ยนไป นะแล้วก็สมดุล นะครับ A ความดัน1บรรยากาศ B ความดัน1บรรยากาศตัวนี้ยังไม่มี ที่สมดุล AB มีความดัน 0.4 บรรยากาศจบก่อนนี่คืออันแรกเพราะเราได้เริ่มต้นเปลี่ยนไปที่สมดุล เริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุล ของเดิมก่อนนะพี่ก็คิดตรงนี้เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับตรงนี้ 0.4 นะไปเร็วนะตรงนี้จะเป็น 0.2 0.2 ได้เลยนะครับถูกไหม2ต่อ1ต่อ1 1ต่อ1ต่อ2เนี้ย 0.2 0.2 0.4 นะครับตรงนี้ก็จะเป็น 0.8 ปะ 0.8 นะครับลดลงเพื่อไปสร้าง A กับ B A กับ B เพิ่มขึ้นฝั่งซ้ายต้องลดลงนะครับ เสร็จปุ๊บรบกวนโดยการเพิ่มความดันของ A เข้าไปอีก 0.2 บรรยากาศก็กลายเป็นเริ่มต้นใหม่ นะเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนไปใหม่ นะครับแล้วก็สมดุลใหม่ เริ่มต้นใหม่เติมอีก 0.2 A กลายเป็น 1 พอดีนะเติม A สมดุลเลื่อนไปทางขวานะทดไว้ก่อนเลยนะครับทดไว้ก่อนเลยที่เหลือเหมือนเดิมครับ 0.8 0.4 ถ้าแก๊สในปฏิกิริยาเป็นแก๊สในอุดมคติตอนนี้บอกมันทำไมบอกมาว่าเราใช้ PV NRT ได้แค่นั้นนะไม่ต้องตกใจคำว่าเป็นแก๊สในอุดมคติคือเราใช้ PV NRT ได้ในการคำนวณนะแต่ข้อนี้ไม่ได้ใช้ตรงๆก็ใช้อ้อมๆเฉยๆนะครับอ่ะ ที่สมดุลใหม่ หาความเข้มข้นแล้วก็ค่าคงที่สมดุลนะอ่ะ คราวนี้เริ่มต้นใหม่ได้อย่างนี้แหละนะครับเปลี่ยนไปใหม่ก็ต้องเป็นไง x x 2x ถูกป่ะสมดุลใหม่ก็เป็น1ลบ x ทางซ้ายต้องลบแหละเพราะว่ามันกำลัง เลื่อนไปทางขวาถูกป่ะเพราะฉะนั้นทางซ้ายมันต้องลดลงเพื่อไปสร้างทางขวานะครับ1ลบ x 0.8 ลบ x แล้วก็ 0.4 บวก 2x นะมัน KEQ นะต้องเท่าเดิมก็คือเท่ากับตอนเดิมคือ 0.4 ยกกำลัง2หาร 0.8 ยกกำลัง2นะครับ 0.8 ยกกำลัง2มาจาก 0.8 คูณ 0.8 เนาะ ซึ่งต้องเท่ากับอะไร 0.4 บวก 2x นะครับยกกำลัง2เขาไม่ได้ถาม x เนาะคือเขาถามไอ้นี่เฉยนะเขาถามค่า k ที่สมดุลใหม่จะ k ที่สมดุลใหม่หรือสมดุลเดิมก็คือ k เดียวกันถูกป่ะเพราะฉะนั้นพี่เอาสมดุลเดิมมาคิดดีกว่า k เดียวกันนะเพราะฉะนั้นค่า k เท่ากับ 0.4 นะครับยกกำลัง2ส่วน 0.8 คูณ 0.8 เนาะอันนี้คือค่า k คิดจากสมดุลเดิมหรือสมดุลใหม่ก็ได้คือใครจะคิดจากสมดุลใหม่เพราะว่าไม่งั้นต้องไปแก้ตัวแปรหา x ก่อนแล้วค่อยคิดก็ไม่ต้องนะครับก็มาตรงนี้เลยแล้วนี่ก็ถามความเข้มข้นของ AB ที่สมดุลใหม่ด้วยก็คือเลขนี้ นะก็คือเลขนี้ซึ่งอันนี้น้องมันคือ pressure นะถูกป่ะเพราะเรากำลังเติมตารางในหน่วย pressure อยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นหาความเข้มข้นถูกไหมเขาถามความเข้มข้นน้องต้องไปใช้ P เท่ากับ CRT ก่อน เนอะ AB ที่สมดุลใหม่แอบมาทดตรงนี้นะ AB ที่สมดุลใหม่นะครับ P เท่ากับ CRT ก็คือ 0.4 บวก 2x เท่ากับ CRT เพราะ C เท่ากับ 0.4 บวก 2x หาร RT ก็คือแยกหารนะแยกหารมันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมก็สุด RT ไปหารกลายเป็น 0.4 ส่วน RT บวก 2x ส่วน RT พี่ทำอย่างนี้ทำไมเพราะโจทย์เขาแค่ถามว่ามันมากหรือน้อยลงกว่า 0.4 R ส่วน RT ถูกป่ะก็ต้องตอบว่ามากกว่าถูกป่ะเพราะความข้นนี้ความข้นใหม่นี้คือ 0.4 RT บวกเข้าไปอีกเล็กน้อย ไม่รู้เท่าไหร่ถูกป่ะแต่มันมากกว่าแน่นอนก็ต้องตอบมากกว่า 0.4 ส่วน RT ถูกไหมนะครับไม่กอขอก็คอเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่า K เป็นเท่าไหร่ โอเคไหม ทันไหมนะครับอันนี้คือปี66เนาะก็ออก ไม่ได้ยากมากแต่เฮ้ยต้องเก็ตว่า1ไม่ต้องเติมในหน่วยโมลหรือความข้นเติมเป็นความดันก็ได้ถูกป่ะนะครับก็ PV NRT เรายังแทนเป็นความข้นได้เลยถูกป่ะ PV เอ้ย P เท่ากับ CRT นั่นแหละแทนความข้นได้ เราก็แทนเป็นความดันได้จากสูตร PV NRT โมลเท่าหรือ N เท่าเนี่ยก็คือ P เท่าด้วยนะครับก็คือเอา P แปลตาม N ไม่แทน N ก็แทน P อย่างเงี้ยนะครับ แทนเป็น pressure แต่ระวังว่าตอนจบเขาถามเป็นความเข้มข้นก็ต้องแทนกลับมาในสูตรว่าเฮ้ยความข้นเท่ากับ P เท่ากับ CRT นะก็แทนหาค่า C หรือความเข้มข้นออกมานะข้อนี้เขาไม่ได้ให้เราคิดเลขเลยนะครับคิดแค่ค่า K เนาะซึ่งคิดจากสมดุลเดิม นะส่วนความข้นของ AB ที่สมดุลใหม่ก็แค่ตอบว่าเฮ้ยมันเกิน 0.4 บวก RT ไปนิดหน่อยนะ โอเคไหมนะครับ ก็ออกได้ดีนะไม่ได้เสียเวลาการคิดเลขมากนะครับแต่วัดได้ว่า เราเข้าใจไหมในเรื่องของการรบกวนสมดุลนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับ part ของการคำนวณในแนวนี้ ในหัวข้อสุดท้ายนะครับของการคำนวณสมดุลนะนี่คำนวณสมดุลเนี่ยเราแบ่งออกเป็น4เรื่องหลักๆใช่ป่ะนะครับ4แนวหลักๆเนาะแต่ตอนนี้มัน add on มาเป็นแนว 4.5 แล้วกันนะหรือเรียกว่าแนว5เลยก็ได้นะครับก็คือ การคำนวณ สมดุลการละลายนะครับนะก็คือหรือ KSP นั่นเองนะครับ solubility product constant นะครับคือเรารู้จักอยู่แล้วนะครับมันคือเรื่องของการละลายใช่ป่ะที่พี่บอกว่าถ้ามันการละลายเข้าสู่สมดุลแล้วเนี่ยไอจังหวะที่มันอยู่ในสมดุลเนี่ยมันจะ เอ้ยพูดผิดถ้า เราเอาสารไปละลายจนมันอิ่มตัวแล้วเนี่ย จังหวะที่มันอิ่มตัวนั้นมันจะเข้าสู่สมดุลนะครับมันเรียกว่าสมดุลการละลายก็คือที่มันเป็นตะกอนที่เกินออกมาจากการละลายที่จำกัดเนี่ย มันจะละลายออกไปนะครับเดียวกันไอออนที่ละลายอยู่ก็จะตกตะกอนกับพอวนกันเป็นอย่างนี้เรียกว่าเป็นสมดุล dynamic ถูกป่ะก็คือเป็นหลักการของสมดุลเคมี ทั่วไปนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเราลองทำโจทย์ดูเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ silver chloride ละลายน้ำได้น้อยมากนะครับมีค่า K การละลายเท่านี้นะครับ ละลายน้ำจนได้คลอไรด์เท่านี้ก็คือคลอไรด์เนี้ยเป็นความข้นของคลอไรด์ที่สมดุลแล้วไง ที่สมดุลแล้วอ่ะน้องดูนิดนึงนะ ถ้าเราเขียนสมการการละลายมันก็จะเป็น silver chloride S นะครับ ละลายได้ silver ion aqueous บวก chloride ion เนอะ เริ่มต้น เปลี่ยนไป สมดุล อย่างไรไม่รู้แต่ที่สมดุลเนี่ยถ้าเขียนค่า K เนี่ยค่า K ต้องเอาความเข้มข้นของ silver ion คูณความข้นของคลอไรด์ไอออนนะครับหารความข้นของ silver chloride แต่มันเป็น S อะเราไม่คิดแต่แรกเพราะมันเป็นก้อนหินถูกไหมมัน สารเราเป็น solid เอาลงน้ำแล้วมันละลายเพราะค่า K เนี่ยมันเลยจะคิดขึ้นมาจาก ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ เราเลยเรียกว่า product constant ไง product เฉยๆคือผลิตภัณฑ์ ถูกไหมนะครับ จริงๆ product ในที่นี้หมายถึงผลคูณนะก็คือผลคูณของผลิตภัณฑ์นั่นแหละเนื้อค่า K มันเลยเรียกว่า solubility product constant นะครับก็คือผลคูณ ค่าคงที่ของผลคูณของความสามารถในการละลายนั่นเองนะครับ มันเรียก solubility เพราะมันเกี่ยวกับสมการการละลายนะเรียก product เพราะเป็นผลคูณของผลิตภัณฑ์นะครับ เพราะว่าสารตั้งต้นเป็น solid เราก็ไม่เอามาคิดไง นะมัน K เนี้ยมันเลยเรียกว่า KSP นะอ่ะตรงนี้ทันเนอะนะครับ แล้วก็ออกที่สมดุลนะ KSP คือ 1.8 คูณ 10กำลังลบ10 จะมี silver ion เท่าไหร่ล่ะ ถ้าคลอไรด์มีอยู่ 0.001 ไง แค่นี้เอง เข้าใจป่ะนะครับคำว่าละลายน้ำจนได้คลอไรด์เท่านี้ก็หมายความว่ามันละลายไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ละลายไปมากกว่า 0.001 ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น อิ่มตัวแล้วที่เท่านี้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือความข้นของคลอไรด์ที่สมดุลถูกไหมเพราะอิ่มตัวแล้วคือสมดุลนะครับอ่ะจบเนาะข้อแรกนะครับ ก็จะหาความข้นของ silver ion ได้ออกมา พอข้อ2นะครับละลาย XY เท่านี้กรัมลงน้ำนะ จนได้สารละลายอิ่มตัวปริมาตร1ลิตรนะ keyword อยู่ตรงนี้ครับสารละลายอิ่มตัวแปลว่าการละลายเข้าสู่สมดุลแล้วนะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ หา K ของปฏิกิริยานี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องเริ่มต้น จริงๆไม่ต้องก็ได้นะเราก็รู้เลยว่า K ของปฏิกิริยาเนี้ยเรียกว่า KSP ก็คือความข้นของ x คูณกับความข้นของ y ถูกไหมแต่คราวนี้เขาไม่ได้บอกความข้นของ x กับ y มาเขาบอกมาตรงนี้ครับ ว่า x เริ่มต้น เนี่ยมี 0.00188 กรัมนะเปลี่ยนเป็นโมลนิดนึง ก็หาร 143.5 นะ ตรงนี้จะกลายเป็นโมลแหละ กลายเป็นโมลแหละ ตรงนี้ 0 0 เนาะอ๋อเขาบอกละลายจนได้สารละลายอิ่มตัวแปลว่า 0.00188 กรัมเนี่ยละลายจนหมดถูกป่ะนะละลายจนหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เปลี่ยนไป ต้องทันไหมนะครับ คือสารละลายอิ่มตัวแปลว่าละลายได้เท่านี้เอา x y เท่านี้กรัมละลายจนได้สารละลายอิ่มตัวอ่านอย่างเงี้ยต้อง assume นะต้อง assume ว่า ไอ้ก้อนเนี้ย ละลายหมดแล้วอิ่มตัวพอดีถูกป่ะคือ ideal มากเลยนะคือเราไม่สามารถใส่ไปเท่านี้เรารู้ได้ว่าอิ่มตัวแล้วจนกระทั่งเราใส่เข้าไปอีกเม็ดหนึ่ง แต่เนี้ยตาม ideal เขาบอกว่าละลายเท่านี้ถ้าละลายหมดเนี่ยเราได้สารละลายอิ่มตัวพอดีเพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนไป 0.00188 หาร 143.5 โมลพอดีถูกป่ะ แล้วเรารู้การเปลี่ยนไปตัวหนึ่งเราจะรู้ตัวที่เหลือด้วย 0.00188 ส่วน 143.5 เพราะมันดู1ต่อ1ไง 0.00188 หาร 143.5 ใช่ป่ะแล้วที่สมดุล copy paste นะครับที่สมดุลก็จะมีอันนี้เท่านี้ส่วนอันนี้หมดนะ ไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยพี่ไหนบอกสมดุลไม่มีการหมดอันนี้เราไม่ได้เอาอะไรมาคิดอยู่แล้วเข้าใจว่าคือเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วคือไม่มีการหมดก็คือที่มันเป็นศูนย์ไม่ได้เพราะมันค่า k มันจะเป็นศูนย์ เข้าใจปะคือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ค่า k มันจะเป็นศูนย์มันจะไม่ได้อยู่ในสมดุลแต่อันเนี้ยเราไม่ได้เอามาคิดในค่า k อยู่แล้วเพราะมันเป็น solid นะครับคือเราแค่เอามาคิดว่า ทั้งหมดเนี้ยมันละลายออกมาหมดเลยนะมันเปลี่ยนไปเท่านี้หมดเลยนะเเพราะฉะนั้นเราก็เอามาแทนค่า k ได้แหละนะครับค่า k ก็จะเท่ากับนะครับ ไอ้อันเนี้ยคูณกันนะขี้เขียนนะครับ นะอ่ะประมาณนี้เข้าใจเนาะนะครับ คือเราต้อง assume ว่าไอ้ 0.00188 กรัมเนี้ยละลายจนหมดแล้วอิ่มตัวพอดีนะอิ่มตัวพอดีก็เลยเข้าสู่สมดุลไงนะครับเข้าสู่สมดุลแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ย ตรงนี้เป็นศูนย์ไหนบอกไม่มีการหมดนะ คือหมดไม่หมดตรงนั้นไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้เอามันมาคิด ในค่า k แต่แรกนะครับเราแค่ assume เพื่อจริงๆมันไม่มีวันเป็นศูนย์อยู่แล้วมันถึงเข้าสู่สมดุลน้องเก็ตปะแต่ข้อเนี้ย คือหมายความว่าอะไรหมายความว่าพี่กำลังจะสื่อว่าจริงๆมาใส่ไปเท่านี้พี่ถึงบอกว่ามัน ideal มากๆเพราะมันใส่ไปเท่านี้เราไม่มีทางรู้ว่ามันอิ่มตัวแล้วถ้าเราไม่เห็นเม็ดตะกอนถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันต้องเกินอย่างน้อยอาจจะต้องมี1ตรงนี้มันก็จะเหลือ 0.000001 ซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ ignore ไปอยู่ดีเพราะว่ามันเป็น solid ตัวนี้เนาะเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่เลยไม่สนใจอะไรก็คิดซะว่าละลายได้เท่านี้อิ่มตัวพอดีก็นะตามนี้นะครับ แทนค่า k ลงไป นะ ข้อ3นะครับค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานี้ให้มานะคือ 1.44 คูณ 10 กำลังลบ8นะครับในสารละลายอิ่มตัวของเลดซัลเฟตจะมีเลดซัลเฟตอยู่กี่กรัมนะครับ คือแปลว่าอะไรสารละลายอิ่มตัวของเลดซัลเฟตคือนี้เลดซัลเฟต ที่มีน้ำอยู่100ลูกบาศก์เซนเนี้ยมีเลดซัลเฟตที่ละลายออกไปได้กี่กรัม ถูกป่ะเขากำลังหาว่าเลดซัลเฟตละลายได้กี่กรัม ได้กี่กรัมใน100ลูกบาศก์เซนถูกไหม นะครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์ก็คือเลดซัลเฟตได้เลด2บวกบวก SO4 2ลบใช่ป่ะนะครับตอนแรกเราเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นเปลี่ยนไป สมดุลนะเริ่มต้นเนี่ยมีเลดซัลเฟตเป็นก้อนหินก้อนหนึ่ง เลดกับซัลเฟตอย่าง Pb กับ SO4 ยังไม่มีนะครับเลดซัลเฟตเปลี่ยนไป x คือละลายออกไป x คือเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ในเนี้ยละลายออกไป x เลดก็จะได้ x ซัลเฟตก็จะได้ x ด้วยถูกป่ะที่สมดุลก็จะมีก้อนหินก้อนนั้นลบ x x แล้วก็ x ทันป่ะซึ่งอันเนี้ยเอามาคิดเป็นค่า KSP ไง KSP เท่ากับ x คูณ x เท่ากับ 1.44 คูณ 10กำลังลบ8ถูกป่ะมัน x กำลัง2เท่ากับ 1.44 นะครับคูณ 10กำลังลบ8คือพี่กำลังทำอะไรพี่กำลังหาว่า เนี่ยที่สมดุลเนี่ยถ้า คือมันอิ่มตัวแปลว่าสมดุลถูกไหมที่สมดุลเนี่ยมันมีเลดกับซัลเฟตละลายอยู่อย่างละเท่าไหร่ก่อน นะคือหา x ก่อนนะอ่ะเพราะฉะนั้น x ถอด root นะ 1.44 ก็คือ ถอด root ได้144ถอด144ถอด root ได้12ใช่ป่ะนะครับ ได้12ก่อนนะแล้วคูณ10กำลังลบ2อยู่ตอนแรกถอด root ก็เหลือ10กำลังลบ1เห็นไหมนะครับแล้ว10กำลังลบ8ก็เหลือ10กำลังลบ4เพราะฉะนั้น x เนี่ยคือ 1.2 คูณ 10กำลังลบ4เนอะ หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นโมลต่อลิตรนะก็คือนี่ไงเพราะว่า K คือความเข้มข้นถูกป่ะเราต้องเอาความข้นของ2อันนี้คูณกันถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้น x ก็คือความเข้มข้นของเลดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น x เนี่ยคือความข้น 1.2 คูณ 10กำลังลบ4โมลต่อลิตร นะซึ่งมัน x คือตรงนี้ใช่ไหมมันก็คือ x เดียวกับอันนี้ด้วย ถูกป่ะมันก็คือเลดซัลเฟตละลายออกไปได้เท่าไหร่ก็คือ x เดียวกันตรงนั้นเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นนี่ไงเรากำลังจะหาว่าเลดซัลเฟตละลายได้กี่กรัมก็นี่ไงมันละลายออกไปได้เข้มข้น 1.2 คูณ 10กำลังลบ4แปลว่าเนื้อสารตรงนี้ของมันเนี่ยมันมีอยู่ 1.2 คูณ 10กำลังลบ4โมลต่อลิตรเนื้อสารคือหมายถึงว่าเนื้อสารเข้มข้น 1.2 คูณ 10กำลังลบ4โมลต่อลิตรถูกป่ะ น้อง get ไหมจริงๆมันคนละไอ้นี่กันนะสองอันเนี้ยแต่มันดันเป็น x เหมือนกันคือตอนแรกเราแทนเนี่ยเรา x ตรงนี้มาคำนวณเพราะว่าเรากำลังเอาความเข้มข้นของเลดกับซัลเฟต มาคำนวณความข้นที่สมดุลน่ะของเลดกับซัลเฟตอ่ะมาคูณกัน ถูกไหมให้ได้ KSP แล้วหาตัวแปร x ออกมาแต่บังเอิญว่า x มันก็คือตัวแปรของตรงนี้ด้วยซึ่งมันคือนิยามว่าเลดซัลเฟตเป็นก้อนเนี่ยเปลี่ยนไป x ก็คือละลายออกไป x ก็แปลว่าไอ้ x ตรงเนี้ยมันก็คือที่ละลายออกไปอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับที่เข้มข้น 1.2 คูณ 10กำลัง4โมลต่อลิตรซึ่งมันคืออะไรอ่ะมันก็คือเลดซัลเฟตที่เข้มข้นเท่านี้ เขาถามเป็นกี่กรัมน้องเปลี่ยนโมลต่อลิตรเป็นกรัมได้ไหมก็ 1.2 คูณ 10กำลังลบ4โมลถูกปะ โมลต่อลิตรถูกไหมคูณดิสารละลายนี้มีกี่ลิตร 0.1 ลิตรถูกไหมมาจากไหนก็นี่ไงถ้ามี100ลูกบาศก์เซนนี่ไงก็คือ 0.1 ลิตร ตรงนี้จะกลายเป็นโมลละถูกปะนะครับอันนี้โมลต่อลิตรไงลิตรกับลิตรมันจะตัดกันมันจะเหลือโมล เสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นกรัมก็ 1.2 คูณ 10 กำลังลบ4คูณมวลโมเลกุลของเลดซัลเฟตนะครับขออนุญาตไปเปิดเองนะมวลโมเลกุลของ PbSO4 นะครับคูณ ก็จะได้คำตอบมาเป็นในหน่วย กรัมนะครับพอ get ไหมนะคือเรื่องค่า K กาลายเนี่ยมันจะงงๆนิดนึงนะครับก็ หลักๆคือ เรารู้จัก KSP นะแล้วเราก็ใช้เริ่มต้นเปลี่ยนไปสมดุลเนี่ยในการคิด KSP แต่มันจะไม่ได้มีแนวแบบเหมือนสมดุลทั่วไปมันเลยแยกออกมาเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณก็ คือส่วนใหญ่เวลาออกเนี่ยมันจะไม่ออกไปกว่านี้แล้วนะครับล่าสุดที่ออกก็คือข้อนี้เลดซัลเฟต คือหาเป็น รู้ x เป็นแล้วแต่เขาไม่ถาม x ตรงๆเขาไม่ถามว่าพอละลายเสร็จแล้วมีเลดเท่าไหร่มีซัลเฟตเท่าไหร่เขาถามว่าเลดซัลเฟตละลายออกไปได้เท่าไหร่ แต่มันคือความหมายเดียวกันมันคือ x เดียวกันนะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับการคำนวณเกี่ยวกับ สมดุลเคมีครับผม